ครับกูรูเอมมี่ Channel นะครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาไหว้เจ้านะครับแล้วก็มาทำบุญนะครับสะเดาะเคราะห์นะครับการทำบุญสะเดาะเคราะห์ตามวัดจีนนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องสำหรับอารยชนชาวจีนนะครับอารยธรรมที่มีมากว่า สองพัน กว่าปีเนี่ยก็จะมีสวดปากเต้านะครับการสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีนะครับการสวดมนต์ข้ามปีการถวายข้าวพระนะครับมีหลายอย่างมากวันนี้จะได้มีพาทุกท่านมาที่วัดโพแมนคุณารามนะครับก็นอกจากที่วัดเล่งเน่ยยี่วัดมังกรกุมาราวาสที่เยาวราชวัดโพแมนจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่หนึ่งคนน้อยห่างไกลจากโควิดและที่สำคัญนะครับเป็นวัดของท่านเจ้าคณะใหญ่จีนนิกายนะครับนะครับท่านซือหูเยียนเต็กนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่นี่นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้ที่อื่นเดี๋ยวเราไปทำบุญมีวิธีแก้ทำบุญแก้ปีชงแล้วก็ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับครับก็เราเข้ามาข้างในเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่วัดโพไมคุณารามเนี่ยก็เริ่มมีการทำบุญนะครับให้เราได้สะเดาะเคราะห์นะครับก็จะมีการทำบุญนะครับทางวัดก็จะมีบอกเลยนะครับว่าทำบุญให้บ้านตัวเองทำบุญเสริมดวงชะตาทำบุญให้การค้าทำบุญอะไรอาจารย์เอมี่เลือกทำบุญให้มีโชคมีลาภค่ะนะครับเผื่อเราจะได้แบบมีโชคมีลาภในทุกทิศทุกทางปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ทำบุญบูชาท้าวเทพธรรมบาลกงจูเทียนนี่คือวันที่เก้าของตรุษจีนเนี่ยเขาจะมีพิธีกงจูเทียนเป็นการบูชาท้าวธรรมบาลเพราะเป็นวันเกิดฟ้าดินไงทีกงแสเขาจะต้องไหว้กงจูเทียนแล้วก็ร่วมทำบุญไปด้วยแล้วก็สักการะดาวนพเคราะห์จังแชร์เนี่ยจังแชร์เนี่ยเป็นการเสริมดวงชะตาดาวแห่งชีวิตตัวเองเนี่ยให้ตัวเองเนี่ยมีโชคมีลาภแล้วก็ให้ดวงชะตาชีวิตเราอยู่กับพระพุทธองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดโพแมนให้คุ้มครองดวงชะตาเราตลอดปีนะคะการจังแชร์แล้วก็การทำบุญสวดหนำซิงปักเต้าอย่างที่อาจารย์มี่บอกเมื่อกี้นะคะการทำบุญสวดปักเต้าเนี่ยเป็นการให้เทพนพเคราะห์แล้วก็ดวงดาวของตัวเราเองเนี่ยไม่ตกต่ำลงมาให้สุขสกาวให้แบบว่าสว่างไสวดังเดิมนะคะก็ที่วัดโพแมนก็จะมีติ๊กรายการละสองร้อยบาทนะคะก็เหมือนคุณทำบุญน่ะแหละแล้วก็บางคนอยากจะทำบุญเลี้ยงพระตลอดปีก็ได้นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะก็ถือว่าไม่แพงนะคะเพราะที่วัดโพแมนเนี่ยพระสงฆ์นะคะก็จะฉันเจนะคะทุกมื้อเลยนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะให้ใบอย่างเงี้ยออกมาเป็นเรื่องเป็นราวเห็นไหมคะก็จะทำบุญนะคะก็จะเขียนอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทำบุญกับวัดจีนเนี่ยนี่เนี่ยคือการทำบุญสะเดาะเคราะห์ ทำบุญสะเดาะเคราะห์แบบ นะ มันไม่ใช่เป็นการปัดตัวอย่างที่พวกบรรดากูรูโหราจารย์เนี่ยรู้แต่รู้ไม่หมดคนจีนเขามีการทำบุญหลายอย่างค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำบุญของคนจีนมีหลายอย่างมากอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเคสเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ทำบุญแล้วไปไหว้เจ้ากันนะคะ ครับก็อย่างที่บอกนะครับพอเราทำบุญเสร็จก็มาไหว้เจ้าจุดแรกของวัดโพแมนเนี่ยเราก็มาไหว้นะครับเอ่อท่านท้าวมหาราชคือท่านท้าวทัตตรสนะครับซึ่ง ปีเถาะกับปีมะโรงเนี่ยควรจะมาไหว้นะครับทางวัดก็จะเขียนแล้วคุณก็มาไหว้เสริมโชคบอกท่านว่าเราเกิดวันอะไรมาขอพรนะครับและด้านตรงนั้นก็จะเป็นท่านท้าววิรุฬหกถือร่มนะครับก็จะเป็นปีมะเมียปีม้ากับปีแพะปีมะแม่นะฮะสองปีก็จะต้องไหว้ท่านนะฮะให้เรามีสิริมงคลมีโชคลาภเราทำอะไรแล้วก็ชีวิตจะร่มเย็นเป็นสุขนะครับท่านท้าวทัตโรทั้งสี่เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเขียนบอกเลยว่าปีไหนมาไหว้อะไรแล้วก็มาไหว้เทพโชคลาภแล้วก็มาไหว้องค์พระสังฆจายปู่กุยฮุกนะครับเพื่อให้ตัวเรามีความสมบูรณ์แห่งชีวิตนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้ที่ถัดไปกัน มาไหว้ท่านท้าววิรุณปักษ์นะครับก็เป็นเทพที่ตอนนี้กำลังดังในเรื่องนาคราช เทพเอ่อท่านท้าววิรุณปักษ์เนี่ยเป็นองค์พระโพธิสัตว์นะครับในนะครับพุทธศาสนามหายานนะครับทางวัดโพแมนก็จะมีบอกเลยว่าปีละกาหรือปีไก่แล้วปีจอนะครับหรือปีหมาควรจะมาไหว้เสริมโชคนะคะคือถ้าเป็นทางวัดจีนในนิกายมหายานเนี่ยที่เคร่งครัดเนี่ย หลวงพ่อท่านก็จะเขียนบอกไว้เลยว่าองค์นี้ไหว้เพื่ออะไรทำด้วยอะไรนะคะเพราะฉะนั้นการทำบุญสะเดาะเคราะห์ปัดตัวแก้ปีชงหรือการทำบุญสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยตามความเชื่อของศาสนาพุทธนิกายมหายานเนี่ยทำกับวัดจีนนี่แหละค่ะเห็นผลนะคะอาจารย์มี่ทำมาก็เรียกว่าสี่สิบปีได้แล้วตั้งแต่เราเกิดนะนะ คือเรียกว่า มากแล้วล่ะก็ลองดูนะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเดี๋ยวมาดูวิธีปัดตัวเดี๋ยวอาจารย์มี่ก็ต้องทำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง ครับนอกจากการทำบุญที่อาจารย์นิมี่ทำเมื่อกี้นี้เนี่ยทำบุญให้กับวัดโพแมนเนี่ยที่เราทำให้ท่านพระสงฆ์เนี่ยอย่างที่บอกไงว่าสวดมนต์แล้วเนี่ยมีสวดมนต์ขอพรในเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับการทำบุญวันทีกงแซวันที่เก้าของนับจากตรุษจีนนะครับแล้วก็ทำบุญจังแชร์คือการให้เสริมดวงชะตาของเราดวงดาวของเราเนี่ยแข็งแรงมั่นคงนะคะ คนแก่เนี่ยทำจังแชร์ดีมากนะขอบอกนะฮะมันจะช่วยเสริมดวงชะตา แล้วก็ที่อันนี้เนี่ยเป็นยอดนิยมท็อปฮิตของทุกวัดจีนเลยหรือทุกศาลเจ้าเนี่ยก็คือชุดปัดตัวแก้ปีชง คนไม่ชงเนี่ยก็ทำได้นะฮะทำแล้วดีคนเราอย่าประมาทในชีวิตนะเหมือนเป็นการทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้กับวัดนะคะที่อื่นนะอาจจะมี เอ่อการทำบุญสะเดาะเคราะห์ปัดปีชงราคาไม่เท่ากันบางที่ ทำบุญชุดละร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย หรือสองร้อยห้าสิบไม่เกินสามร้อยหรอกส่วนมากที่จะเห็นนะฮะแต่ที่วัดโพแมนเนี่ยชุดหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบอย่างที่บอกไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนที่วัดเล่งเน่ยยี่นะคะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีเขียนเลยว่าทำบุญชื่อตัวนามสกุลเรานะคะ แล้วก็ หน้านี้ก็จะมีอายุพศเกิดนะครับเดือนวันที่เวลาอายุเนี่ยนับตามไทยไม่ได้นะคะเพราะว่าเวลาของคนจีนน่ะจะเร็วที่ วัดเนี่ยก็จะมีตารางเทียบคุณก็ดูเลยว่าคุณเกิดพศอะไรเพราะว่าคนจีนเนี่ยอายุเขาจะมากมากกว่าหนึ่งหนึ่งปีนะฮะ คือที่อื่นเนี่ยคุณอาจจะได้แค่ชุดปัดตัวแต่ว่าที่นี่เนี่ย ท่านอาจารย์ซือหูเนี่ยท่านก็ให้กลับไปให้เรามีแสงสว่างด้วยนะคะชุดนี้สองร้อยห้าสิบแล้วก็ปิดทองที่องค์พระมหากัจจายนะที่องค์ไฉสิงเอียะโชคลาภแล้วก็องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ให้ธาตุทองกลับมาหาตัวเราคืออาจารย์ไม่คิดว่าทำที่นี่เนี่ย คือคนงบน้อยทำที่นี่เนี่ยทำเพื่อความสบายใจอ่ะที่วัดโพแมนเนี่ยครบนะคะ สามร้อยสองร้อยห้าสิบบาทประทานโทษคุณก็จะมีความสุขแล้วก็เขาก็จะมีเขียนชื่อนามสกุลปีเกิดอายุขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรอยากถูกหวยอยากสุขภาพดีเขียนเลยค่ะเขียนตรงนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปไหว้ไปทำบุญกัน ครับก็ใบสีชมพูที่เขียนนะที่เป็นรูปเซียนที่เราเห็นเมื่อกี้นี้เนี่ย พอผ่านชิวเก้านะครับวันชีองแซปุ๊บเนี่ยทางวัดก็จะเขียนเอาใบที่เราเขียนตรงเนี้ยมาวางเนี้ยบรรจุที่องค์พระประธานเป็นเวลาหนึ่งปีเห็นไหมคนจีนนะเขามีพิธีกรรมธรรมเนียมที่ เรียกว่าละเอียดอ่อนลึกซึ้งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การปัดตัวแก้ปีชงก็ดีการทำบุญสะเดาะเคราะห์อะไรก็ดี ทำกับวัดจีนในสไตล์มหายานคุณจะทำและถูกต้องถูกหลักแน่นอนครับ ครับที่วัดโพแมนเนี่ยจะมีพระโพธิสัตว์กวนอิมที่แตกต่างจากที่อื่นนั่นก็คือเป็นองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมพันเนตรพันกรนะครับเป็นองค์ประธาน องค์นี้เนี่ยเป็นไม้หอมเนี่ยพันกว่าปีแล้วนะแล้วก็ อยากจะบอกว่าพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์นี้เนี่ย คือเป็นปางมหากรุณาธรณีที่รวมนะคะองค์พระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์ทุกภาคปางนะคะเขาเชื่อกันว่าคนไหนที่มีเคราะห์หรือว่ามีความทุกข์ทางใจดวงชะตาติดขัดให้มาไหว้ ดวงคุณจะถูกเปิดออกแล้วคุณก็จะได้เงินทองได้คนอุปถัมภ์ดีๆได้เจอโชคลาภที่ดีแล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะประทานพรให้ ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นปางเมตตาอย่างที่วัดเล่งเน่ยยี่ก็จะเป็นปางฉือปุยเนี้ยเป็นองค์ประธานองค์พันธิพันกรอยู่ด้านซ้ายนะฮะ องค์จุนทีพอธิสัตว์นะฮะแล้วก็ด้านขวาก็เป็นองค์พระนอนแต่องค์นี้เนี่ยที่วัดโพแมนเนี่ยท่านยืนองค์พระโพธิสัตว์องค์พันธิพันกรเนี่ยเป็นองค์ประธานเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ดวงชะตาโดนปิดหรือรู้สึกติดขัดมีทุกข์ทางใจคุณมาที่นี่รับรองครับคุณจะดีแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับติดตาม Subscribe นะครับในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับหรือใน Facebook นะครับพิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับโหระเวสศรีธนนชัยหรือ I ทับ I T H A B B นะครับ T O N G N U E A S U K สุขนะครับก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับเรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับเรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับมีครบจบที่เราครับ